ปลูกถั่วบราซิลเป็นพืชคลุมดินรอบขอบสระกันค่ะ เราเริ่มจากซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วบราซิลมาเพาะเมล็ดเอง
ค่ะ
ห้าร้อย เม็ดค่ะในถาดหลุมใช้พีทมอสในการเพาะเมล็ด
ค่ะ
โดยเราจะเพาะหลุมละหนึ่งเมล็ดนะคะใช้ถาดหลุมหลายขนาดเลยค่ะ
ใช้
อยากลองทดสอบด้วยว่าขนาดไหนเมล็ดจะงอกเร็วที่สุด และอัตราการงอกเยอะที่สุดค่ะ ได้ถาดเพาะมาห้าถาดรดน้ำให้ชุ่ม แล้วเราก็จะเอาตะเกียบจิ้มให้เป็นรูแบบนี้ก่อน แล้วก็หยอดเมล็ดไปหลุมละหนึ่งเมล็ดเลยค่ะ การปลูกถั่วบราซิลเขาไม่แนะนำให้หว่านนะคะ ก็ไม่ควรปลูกลึกเกินไปหรือว่าตื้นเกินไป
ก็
หยอดเมล็ดเสร็จแล้วก็ค่อยๆกลบแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะตั้งไว้ในที่ร่มรดน้ำแค่วันละหนึ่งครั้ง ผ่านไปประมาณ สามสี่ วันเมล็ดถั่วเริ่มงอกออกมาแล้วนะคะ ถาดหลุมที่เล็กที่สุดเขาจะเริ่มงอกก่อนเลยค่ะ สี่ วันหลุมใหญ่ยังไม่งอกเลยนะคะ แล้วก็วันที่หกของการเพาะเมล็ดแล้วนะคะ หลุมเล็กงอกขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ ส่วนหลุมใหญ่ตอนนี้ก็เริ่มงอกขึ้นมาบ้างแล้วค่ะ แต่บางถาดก็ยังไม่งอกเลย ที่เจ็ดครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ถาดหลุมเล็กนี่งอกออกมาเกือบครบทุกหลุมแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมีใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วค่ะ แต่ว่าหลุมใหญ่ตอนนี้ก็คือยังงอกน้อยมากๆ ดูวันที่แปดนะคะ อันนี้วันที่แปดหลุมเล็กเนี่ยเริ่มมีใบที่สามที่สี่ออกมาแล้วนะคะ ส่วนหลุมใหญ่เนี่ยก็เริ่มงอกเพิ่มแล้วค่ะ ก็บางต้นเริ่มมีใบออกมาบ้างค่ะ แล้วนี่ก็ผ่านมาครบสิบวันแล้วนะคะ หลุมเล็กนี่งอกมาเต็มมากๆแล้วค่ะ ส่วนหลุมใหญ่ก็คือบางหลุมคือยังไม่งอกเลยค่ะ มาดูต่อวันที่สิบสองค่ะ ใบเริ่มกางกันเยอะมากๆแล้ว แต่หลุมใหญ่ก็ยังงอกน้อยอยู่เหมือนเดิมค่ะ และนี่ก็วันที่สิบห้าแล้วนะคะ หลุมใหญ่หลายๆเม็ดก็น่าจะไม่งอกแล้วค่ะ น่าจะงอกได้เต็มที่เท่านี้ค่ะ ส่วนหลุมเล็กนี่งอกเกือบครบทุกหลุมเลย จริงๆตอนนี้ก็น่าจะเอาไปปลูกได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ว่างเลยค่ะ เพิ่งจะมาว่างตอนนี้ก็ครบสามสิบวันพอดีเลยค่ะ นี่คือเพาะไว้หนึ่งเดือนเลยนะคะ เขางอกได้ประมาณนี้เลย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเอาถั่วบราซิลตรงนี้ไปปลูกที่ขอบสระกันค่ะ